วันนี้พ่อครูชัยวัฒน์จะปาไปผ่อต้นสาดตองขาว ตี้เปิ้นเอาไปสาน
ตี้เปิ้นไปสานสาด
ครับ ผมก็บ่เกยหัน มันเป๋นจาใด อันนี้บุกมาเถิงสวนป้อครู
เป๋นคู่เป๋นเหล้า
ครับ โอ้ สวนป้อครูนี่ร่มรื่นแต๊ๆ เนาะ
มันอาศัยว่าม่อนหน้าแล้ง เปิ้นบ่ปอฮ้อน ครับ แต่เขาว่าเรื่องบ่ล้มใส่ลำไยเหียอี้น่ะ โหดถึงเขา ถ้าจะทำบุญบ้านสืบจะต๋า มาเซาะก้าหมากอยู่นะ
อ๋อ อันนี้ต้นนี่ก่อไง
อันนี้ต้นเขือง
ต้นเขือง
นี่ต้นเขือง นี่ต้นสาดตองขาว ผมบ่ไอ้เนี่ยสนใจ๋อย่างมันเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย ผมบ่สนใจ๋อย่างมัน มีแต่หน้าไข่ลุ่มบุกก็ลุ่มบุก มันยังมีโบนทั้งก็มี
อ๋อ เป๋นว่าอยู่นี่กั๋นนะ ต้นอันนี้เปิ้นฮ้องว่าต้นสาดตองขาว
นี่ต้น อันนี้สาดตองขาว
เปิ้นเอาไปแป๋งสาด
เปิ้นไปแป๋งสาด
สาดละเอียดนั่นเนาะ
สาดละเอียด สาดตี้อย่างสาดทราย ใบมันห่อข้าวได้
แต่มันบ่ใจ้แยง
บ่ใจ้แยง แยงแหมอย่าง
ครับ
แยงแหมอย่าง อันนี้สาดตองขาว
สาดตองขาว อ๋อ ต้นมันเป๋นจาอี้นะ ต้นสาดตองขาว มันเหมือนกับแยง
มันเหมือนกับแยง เนี่ย ตี้แม่น่ะขูดหั้นโหแล ตี้มันแป๋งไปโคตร ไปโคตรอะ
ครับ ครับ
ตี้แม่น่ะแป๋งไปโคตร ไปโคตรอะ
ตี้แม่ไปโคตร โคตรคือผมอะนะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ตี้ว่าต้องไปตากสามแดดสี่แดด ตี้ว่าไปตากกับสังกะสีน่ะ
ครับ
ต้นอันเนี้ย คือเปิ้นจักหื้อก่อน
อ๋อ เปิ้นจักหื้อก่อน
เปิ้นจักหื้อก่อนแล้วเปิ้นไปตาก
ครับ
ตี้สันทรายมหาวงศ์อะ
ครับ
สันทรายมหาน้ำ
เอ้ นี่แม่ก่ำลังทำหยังนี่
แม่ก่ำลังขูดสาด
ขูดสาด
ขูด เปิ้นฮ้องว่าขูด
ขูด
เจ้า
อันนี้ใจ๊มีด
มีด แล้วก็
และนี่คือต้นสาด
ต้นสาด
ต้นสาดมันเหมือนต้นแยงก่อ
ใจ้ มันบ่เหมือน มันต้นมันจะเหมือนกั๋นนะ แล้วแยงมันทำอย่างเนาะ
ครับ
อันนี้มันต้นสาด
ต้นสาด เปิ้นฮ้องสาด
เปิ้นฮ้องเสียอ่อนนี่เนาะ คนนี้
ครับ
แล้วบ้านเฮาเปิ้นฮ้องว่าสาด
ต้นสาดนี่เนาะ
แล้วเปิ้นจะฮ้องเสียอ่อนเนี่ย
อ๋อ แล้วต้นมันเป๋นเขียวๆ กะครับ
เขียว
มีอยู่ก่อ
บ่มี บ้านเฮามี แล้วเอาลูกลาวมาปลูก เจ้า เนี่ยเอาหื้อคนสานทหาร
สวัสดีครับ แหมรอบนึ่ง
ต้นสาดตองขาว เปิ้นจะเอาไปสานไปเป๋นสาดอ่อน ซึ่งคนเฒ่าสมัยก่อนนั้นเปิ้นจะซื้อเก็บไว้ไว้ในบ้าน เอาไว้ใจ๊ เอาไว้ไปวัด หรือว่าเวลาต๋ายไปแล้ว เปิ้นก็จะเอาไปฮองในร่อง
บ่ใจ้ตี้ลุงนั่นนะ ตี้แม่น่ะเนี่ย
ครับ
ใบมันนี่เปิ้นก็บ่ค้าง แต่ว่าต้องเด็ดอี้เนอะ ถ้าเด็ดของเปิ้น เปิ้นบ่ว่าหยัง
ครับ
ถ้าอันนี้เอาเด็ดเอานอก มันต้องมีดปัด
ครับ
มันเด็ดง่าย
อ๋อ
เด็ดแล้วไว้อี้เปิ้นว่าหยัง
อ๋อ อี้ว่าหยัง
เนี่ย เฮาเด็ดคำต้นมาอี้ไหน
ครับ เปิ้นว่าหยัง
เปิ้นว่าหยัง เพราะมันบ่ต๋าย
อ๋อ
แต่ถ้าพ่องหมูมันไปปาดเพเปิ้น ต้นเปิ้นต๋าย
ครับ
ถ้าเด็ดอี้เปิ้นว่าหยัง มันอยู่เอี้ย มันก็บ่ต๋าย แล้วนี้นะ โธ่
ต้นสาดตองขาว ผมก้าได้ยินจื้อนี้นะ
นี่สาดตองขาว
แต่ถ้าเป๋นกำนะ
เฮาไปห่อข้าวไปขายฝรั่งในเวียงอะ
ครับ
ข้าวลิ่นได้เป๋นห้าหกห่อ พวกเฮาขายห่อ 20 ห่อ 20 ได้ 100 ปลายก่อนเนี่ย
โอ้ แน่เนาะ มันเป๋นอ่อนนุ่มแล้วก็
นี่สาดตองขาว มันมีสองอย่างเนอะ
ครับ
มันมีตองแดง
ครับ
ตองแดงกับตองขาว ถ้าตองแดงนี่พวย อันต้นไม่พวย
อ๋อ
อันนี้สาดตองขาว
สาดตองขาว
อันนี้สาดตองขาว
ห่อข้าวได้สบาย
ห่อข้าวได้สบาย
ทำอะหยัง ห่อของกิ๋นก็ได้
ห่อของกิ๋นก็ได้
ครับ ตี้ในสวนป้อครูนี่ก็มีหลายต้นอยู่กั๋นไหนหรือว่า
มีตังนั้นก็มีนะ มันบ่งามเต้านี้ เนี่ย ผมขี้คร้านเผ้วมัน ถ้าว่าผมเผ้วผมซะเนี่ยนะ ปี๋นะได้ผืนสองผืนอยู่เนี่ย
โอ้ แล้วมันเซาะหายากกั๋นนะเนาะ
ถ้าตี้บ่อย่างอี้มันบ่ออก
อันนี้มันจุ่มน้ำเด้อ
อันนี้มันจุ่มน้ำ
ตี้นี่เปิ้นดีลู มันก็เลยออกอะเนาะ
น่ะ
โอ้ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นต้องไปสั่งแถวลาวเนาะ
นั่นน่ะ ได้ยินว่าไปสั่งลาวไหมเนี่ย
ไปสั่งลาวก่อนนะ บ้านเฮาหายาก
เนี่ย
ในนี้ต้องสั่งลาว อุ้ย ขายจำหน่ายได้แล้วกั๋นนี่
ถ้าเปิ้นตัด เปิ้นจะ ถ้าเฮาบ่ตัดมันออกดอกเอี้ยเนี่ย
ครับ ฮะ อ๋อ ดอกมัน
ถ้าเฮาบ่ตัด อันนี้มันหลายปี๋เนี่ย
ครับ
มันออกดอกไปยัง เนี่ย
อันนี้ดอกมัน
อันนี้ดอกมัน ถ้ามันอี้มันจักบ่ได้ละ
ครับ
มันไปขูดบ่ได้ เอาอย่างอี้เนี่ย
ต้องเอาอี้เนาะ
เปิ้นจะตัดเดือนกุมภามีนาเนี่ย
ครับ
เปิ้นตัดเดือนกุมภามีนาเนี่ย
ครับ
แล้วหน่อมันออกมาพอดี แล้วนี่ผมบ่สนใจ๋มัน
ถ้าตัดก็ตัดตึงตั้งแต่ตอเลยกะ
แต่ตัดหมดอะ ตัดแล้วหน่อมันออกมาใหม่
อ๋อ ครับ
หันแม่ตั้งตัดมาก่อนแน่
ครับ
อย่างอี้เปิ้นบ่เอาแล้วเนี่ย
นี่เปิ้นบ่เอาแล้วเนาะ
อย่างอี้เปิ้นบ่เอา อันออกดอกอี้แน่ มันจักบ่ได้ มันหลายปี๋แล้วเนี่ย
ครับ
และถ้าอย่างแม่นั้นตี้อันนั้นเปิ้นจะเอาอย่างอี้หรอ ไปจักอะ แล้วไปขูดอะ
แล้วก็ไปขูดเนาะ
เปิ้นตากแห้งให้กำฮะ มันจักง่าย เนี่ย
ตี้จะเป๋นสาดตี้ละเอียดขนาดเลยนะเนาะ
อันนี้เนี่ย เป๋นสาดอ่อน สาดอ่อนตี้มันว่านั่นน่ะ
เปิ้นฮ้องว่าสาดอ่อนเนี่ยนะ
นั่นน่ะ เนี่ย แล้วมันไปตากแห้ง
โอ้ แต่นี่ต้นนี่สูงตึงยาวตึงสมบูรณ์ขนาดเลยเนาะ
ถ้ายาวอี้มันก็จะได้ผืนใหญ่นั่นน่ะ ถ้ายาวมันก็ได้ผืนใหญ่นั่นน่ะ
ครับ
บางทีผมยังไหวไปอยู่อันสันทรายแม่หอน้ำนะว่า
ครับ
ว่าอันจะถามเอา ต้องเอาต้นสาดไปขายหื้อเปิ้น
อ๋อ
แล้วมันหมดเดือนปุ้นละ เปิ้นมา เปิ้นตัดเดือนกุมภามีนา แล้วผมก็เลยบ่ไปถาม
ครับ
เปิ้นตัดเดือนกุมภามีนาเนี่ย พอเนี่ยบ่ายมันน่ะ มันมีตองแดงก็เหมือนกันเนี่ย แล้วใบตองมันจะสีแดง
ครับ
อันนี้มันตองขาวใช่ป่ะ
ครับ คือตี้ต้นตี้เปิ้นเอาไปปลูกในกระถางตี้ผมไปผ่อมันต้นน้อย
อ๋อ สาดนั่นน่ะ มันบ่ได้อยู่ธรรมชาติอี้หรอก
อันนี้เป๋นว่าต้นสูงๆ นี่คือมันสูงจะอี้เลยเนาะ มันสูงจะอี้ ตี้เปิ้นเอาสาดอ่อนนั่นนะ
ถ้ามันได้สระได้เผ้วนะ มันจะยาวเหลือนี่ก่อน
โอ้
ถ้ายาวก็ไปสานได้ผืนใหญ่นั่นน่ะ
ครับ อ๋อ อี้เอาไปส่งเปิ้นได้เลยนะเนาะ
อันนี้ เมื่อกี้ผมไปถามหมู่สันทรายมาผ่อ บางก่อนก็ก๋านนักมาก
ครับ ตังปู๊นก็มี ตังนี้ก็มี
ฮ้านก็มีแล้วมันบ่ปอแงมฮ้านในเหนือเนี่ย
ครับ โอ้ แล้วก็มันมีหลายต้น
ปู๊น มีฮิมถมไฟปู๊น ปูนไทยบ่ค่อยนักละ
ครับ
คนแล้วมันมีปูนนัก ประเดี๋ยวนี้มันมีนี่ ถ้าบ่สนใจ๋มันก็อันแน่นเข้าแน่นเข้า มันก็เป๋นอันต่ำไปอีกฮะ
อ๋อ มัน
ถ้าต้องเฮาเผ้วเขาตัด
ที่มันชอบตางตี้ตังบนนี่เป๋นโล่งๆ เนาะ
เออ มันแทบบ่ชอบโล่ง มันแทบอาศัยฮ่มเปิ้นโตย
ลำไรกะ
มันแทบอาศัยฮ่มเปิ้นโตย
อ๋อ อันนี้สวนป้อชัยวัฒน์ไปเถิงปู๊นเลยกั๋นนะ
เออ ไปเถิงนี่น้ำเหมืองนี่ละ
น้ำเหมืองนี่
เออ ไปน้ำเหมืองนี่ตึกนี่ละ ไปนี่แหมน้อยเดียวละ
โอ้ อันนี้เปิ้นเป๋นสวนบ่าเก่าได้แล้วเนาะ
เมื่อก่อนเมื่อแม่มีแม่ก็ว่า เสี้ยงเจ้นกูสูจะล้มก็ล้มเต๊อะอี้น่ะ เออ แม่มีก็บ่ล้มแหม แม่ต๋ายแล้วก็บ่ล้มแหม
เพราะว่า
เมื่อก่อนคนเฒ่าว่าบ่ล้มเต๊อะ
ครับ
จะปลูกอะหยังก็บ่ปลูกเต๊อะ
ล้ม
ถ้าเสี้ยงเจ้นกูก็ต๋ามใจ๋เต๊อะอี้น่ะ เปิ้นสั่งเปิ้นว่าไว้น่ะ
ครับ
เสี้ยงเจ้นเปิ้นก็บ่ล้มอะ
ได้กิ๋นกล้วย ได้กิ๋นลำไย ได้กิ๋นป้าว
เออ เออ
ได้กิ๋นเขิง
ได้กิ๋นเขิง
อันนี้ต้นหน่วย
อันนั้นต้นข่า
นี่ต้นข่า อ๋อ ได้กิ๋นข่าด้วย
มันน้ำบ่อจืมทรายนะกะ
เออเนาะ
เออ มันน้ำบ่อจืมทราย มันได้ มันบ่ได้เงินเป๋นก้อนเป๋นหม่ำเนอะ
ครับ
มากำน้อย กำน้อย
โอ้ อันนี้ต้นอย่างนี้ต้น
ไหน อันนี้ต้นมะม่วง
มะม่วง
เออ
โอ้ กล้วยดู
นะ กล้วยก็มี
กล้วย
มันเป๋นน้ำบ่อจืมทรายได้ตัง 10 ตัง 20
บักกล้วยเตดก็มี เหมือนเฮาเตียวไปในป่าเลยบ่
เหมือนเฮาเตียวไปในป่า
หายากเลยนะเนี่ย
เหมือนนั้นเฮาไปโฮงเฮียนน่ะ โฮงเฮียนสืบสานตี้หลังมออะ
ครับ
เออ หลังมอว่ะ หลังอัน หลังปีนน่ะ
ครับ
เฮาลัดโคลัดเฮาอะ
เออเนาะ
เออ อันนี้ก็แม่นนะ อันนี้ก็แม่นตี้ผมนะ
ดู มีหัวอ้อย
เออ ปลูกอ้อยไว้เตื้อหมู่กวาง
นี่ลำไย
ลำไย ไปนี่ก็ไปลงไปหั้นก็เดี๋ยวปะน้ำเหมืองฮะ
อ๋อ นี่นะ แล้วเหมืองอยู่ไหนครับ
น้ำเหมืองมีลงไปแถม
มันมีน้ำกั๋นนั่น
มีกะ
ไป ไปผ่อ ไหนๆ ก็ไปแอ่วสวนละ
ตี้ป่าบอนปะ
อ๋อ นี่เอาไว้ดังไฟอย่างนี้
อันนี้เคี่ยวน้ำปู
เคี่ยวน้ำปูต้องมาเคี่ยวไว้ก่อน
มาเคี่ยว มาเคี่ยวในบ้านก็เตื้อเปิ้นจะเหม็นแต่
แล้วป้อครูเคี่ยวต๋อนไหนนี่
เออ เมื่อวานนี่กะ
อ๋อ
ต๋อนเฮาตั้งกับหมู่ทีเนี่ย มันกิ๋น มันบ่น่ากิ๋น
ครับ
เออ ถ้ามันก็ไปดีโปปุ๊บมันก็ไปแหมอย่าง
อันนี้คือหนอง
อันนี้ก็
มีป๋า
พอขุดบ่ได้ ขุดไว้บ่ได้ แต่น้ำเหมืองมีหั้นละ
อ๋อ น้ำเหมืองไปปู๊นนะ
เออ น้ำเหมืองมีหั้นละ
โอ้ มันเป๋นน้ำเหมืองอย่างไร มีน้ำดีตลอดเฮ้ย
เออ น้ำมันน้ำแม่ขานเราเนี่ย
อ๋อ เปิงอะ เปิงอะ
หมอลูกน้ำแม่ขาน
เปิงอะ ปี้น้องสันป่าตองนี่เปิ้นรวยกั๋น
<laughs>
เพราะว่ามันมีน้ำดี
มันนั้นเป๋นน้ำแม่ขาน สะเมิง ตึกสะเมิงจะมานี่หมดอะ
โอ้
ก้าอำเภอสะเมิงน่ะ
ครับ เวลามันตกนี่นะ
เวลามันตกจะมานี่หมดอะ
เนาะ อันนี้บรรยากาศสวนของป้อครูชัยวัฒน์เนาะ
เป๋นปะคู่ปะเหล่านะครับ
โอ้ มันได้ดีใบ มันต้องสวน มันต้องเอี้ยเนาะ ไป ขอบคุณครับ ป้อครูครับ
ครับผม
ไป